ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ การเงินธนาคาร
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily กับดิฉันทวีรัตน์ จิรดิลกนะคะ เช้าวันนี้เช้าวันจันทร์ค่ะ แล้วก็เป็นวันที่พิเศษ เพราะว่าเป็นวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะคะไม่ได้เจอกันทุกปีนะคะวันแบบนี้ก็เชื่อว่าวันพิเศษพิเศษแบบนี้จะทำให้คุณผู้ชมลงทุนแล้วมีกำไรนะคะ มาดูเรื่องของการลงทุนกันต่อนะคะสำหรับเช้าวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่เป็นอย่างไรกันบ้างเปิดมาค่อนข้างที่จะบวกกัน เพราะว่าก็ตอบรับนะคะการประชุมของ กลุ่มรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ G20 ที่เขาไปพูดคุยกัน ปรากฏว่าเขาตกลงคุยกันว่าน่าจะมีการใช้นโยบายทางด้านการเงินเนี่ยนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจกันออกมา แปลว่าแบบนี้เขาร่วมมือกันตลาดหุ้นในเอเชียก็ตอบรับกันค่อนข้างที่จะดี แต่ย้อนไปค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะตลาดหุ้นของอเมริกาปิดลบลงไปนะคะความผันผวนยังคงมีอยู่นะคะแต่ว่าก็ลงไปไม่มากสักเท่าไหร่นักเพราะว่ามีตัวเลขหลายๆตัวออกมาค่อนข้างที่จะดีอย่างตัวเลข GDP นะคะของอเมริกา GDP ในไตรมาสที่ 4 ของอเมริกา ซึ่งมีการประมาณกันเป็นครั้งที่2เนี่ยออกมาผิดคาดจากที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์กันไว้นะคะครั้งแรกเขาออกมาประมาณ 0.7% ค่ะปรากฏว่าครั้งที่2เขานักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าตัวเลขน่าจะถูกปรับลดลงมาอยู่แค่ 0.4% แต่ปรากฏว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยออกมาถึง 1% ด้วยกันนะคะก็ เป็นตัวเลขที่ปรับตัวดีขึ้นแต่ถ้าเทียบกับไตรมาสที่ 3 ที่ 4 แล้วเนี่ยที่ 3 กับที่2เนี่ยถือว่าตัวเลขในไตรมาสที่ 4 ปรับตัวย่อลงมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการประกาศตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างที่จะดีแบบนี้ก็เลยทำให้ตัวดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นมาพอแข็งค่าขึ้นมาปุ๊บตรงข้ามค่ะราคาทองคำก็เลยถูกกดดันเพราะว่าราคาทองคำจะมีลักษณะที่ตรงข้ามกับตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าปุ๊บก็จะทำให้ทองคำปรับตัวย่อลงมานะคะแต่ที่ตลาดหุ้นอเมริกาย่อตัวลงมาก็มีความผันผวนค่ะเกี่ยวกับภาวะมุมมองเศรษฐกิจนะคะที่อ่อนแรงและที่สำคัญตัวที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวย่อลงมาเนี่ยนะคะก็คือตัวราคาน้ำมันเองจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปรับตัวถีบขึ้นไปแต่ว่าพอมันถีบไปได้สักระยะหนึ่งมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เนี่ยแหละค่ะเพราะนักลงทุนเนี่ยเมื่อมีการเก็งกำไรปุ๊บพอราคามันได้เขาก็จะเทขายกันออกมานะคะเมื่อวันศุกร์ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่มีการขายทำกำไรกันออกมาก็เลยทำให้ตัว หุ้นอเมริกาปรับย่อลงมาแต่เช้าวันนี้อย่างที่บอกไปว่าข่าวดีน่าจะมาจากทางด้านของที่ประชุม G20 นั่นเองที่น่าจะหนุนให้ตลาดเอเชียไปได้ดีและตลาดหุ้นไทยก็เช่นเดียวกันนะคะเช็คราคากันนิดนึงค่ะสำหรับตัวราคาทองคำนะคะนักลงทุนบอกว่าแหมพอมันไปได้ไกลสักครู่เดี๋ยวมันก็ย่อลงมาอีกแล้วนะคะราคาทองคำล่าสุดเนี่ยนะคะวิ่งอยู่ที่ 1,226 เหรียญด้วยกันนะคะสำหรับตัว Gold Spot ก็มีการปรับตัวย่อลงมาที่ประมาณ 1,220 ต้นๆ แต่ที่มันขยับขึ้นลงมาแบบนี้ก็เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวที่พยายามจะขึ้นไปชนแนวต้านกันอีกครั้งหนึ่งล่าสุด 1,225 เหรียญด้วยกันนะคะทองคำค่ะทุกครั้งที่มีการย่อลงมาถือว่ามีแนวรับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งที่ 1,200 เหรียญด้วยกันนะคะแต่คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะราคาทองคำตอนนี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหนึ่งก็คือการเก็งกำไรในตลาดรวมถึงเรื่องของทิศทางค่าเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะเมื่อไหร่ค่าเงินสหรัฐแข็งค่าทองคำก็ย่อลงมานะคะ เอาละค่ะดูตัวอัตราแลกเปลี่ยนกันต่อนะคะอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุดเนี่ยนะคะวิ่งอยู่ที่35บาท74สตางค์ค่ะถึง35บาท77สตางค์ต่อตัวดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนะคะก็ถือว่าค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าขึ้นมาเล็กน้อยค่ะดังนั้นการที่ตัวทองคำต่างประเทศมีการย่อลงมาในส่วนของ Gold Spot เมื่อคูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนของไทยที่อ่อนค่าลงมาก็ทำให้ตัวค่าทองราคาทองในบ้านเราเนี่ยไม่ย่อสักเท่าไหร่นักนะคะ เอาละค่ะนี่คือมุมมองทิศทางนะคะเรื่องของทองคำแล้วก็ภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่มีมาฝากกันเดี๋ยวเราคุยกันนักวิเคราะห์กันเลยค่ะคุณธิพานนาววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท YLG Bullion and Future อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมนคะดูเหมือนว่าราคาทองคำจะย่อลงมานะคะ 1,100 เมื่อเช้าเนี่ยเห็นต่ำกว่านี้ 1,120 1,122 แต่ตอนนี้วิ่งขึ้นมาอยู่ที่ 1,100 1,225 นะคะทิศทางจากนี้ไปคุณมนมองไงคะ
ค่ะสำหรับตัวราคาทองคำเองนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพรวมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่า อย่างในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็ขึ้นไปทดสอบแถวๆบริเวณประมาณ 1,250 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ว่ายังยืนไม่ได้นะคะ แต่ว่าแรงซื้อเนี่ยยังถือว่ายังค่อนข้างดูดีทีเดียวนะคะ
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีกองทุน SPDR ซื้อขึ้นมาแล้วถึงประมาณ 120 ตันได้นะคะ จะจำได้ว่าต้นปีเนี่ยราคาทองคำเปิดที่ไม่สูงมากนักนะคะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่ะ ก็มีการปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่อง โดยที่ถ้าเราดูสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์เดียวราคาทองคำขึ้นมาถึงประมาณ 4% กว่าๆได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ถึงแม้ว่าจะมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยวันศุกร์กองทุน SPDR มีการขายออกมาอยู่ที่ระดับประมาณ 2 ตัน ถือว่าไม่มากนักนะคะ โดยรวมเนี่ยค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ แนวรับค่ะ 1,200 ยังถือว่าเป็นแนวรับแรกอยู่นะคะ ส่วนแนวต้านค่ะด้านบนนะคะ คือเรามอง 1,250 และ 1,280 สำหรับในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ถ้าเราดูเป็นเงินบาทเองนะคะ ที่บริเวณ 1,200 เหรียญเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 20,300 บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
ส่วนที่บริเวณ 1,250 เนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,100 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะแนะนำนักลงทุนที่พอร์ตว่างๆไงดีคะสำหรับคนที่เล่นสั้นช่วงนี้
ค่ะสำหรับช่วงนี้เองนะคะถ้าเกิดว่าเป็นการลงทุนในระยะสั้นเนี่ยค่ะคือเรามองว่าภาพสั้นๆเนี่ยตัวราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อแต่ว่ายังถือว่าค่อนข้างจะจำกัดทีเดียวแล้วนะคะก็คือว่าถ้าเข้ามาลงทุนตัวราคาทองคำในช่วงนี้เนี่ยค่ะก็คือเรามองว่าช่วงนี้มีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าโอกาสในการทำกำไรก็มากด้วยเช่นกันเพราะจะเห็นได้จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเหวี่ยงตัวถึงประมาณ50เหรียญ
อืม ค่ะ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ยังแนะนำค่ะว่าถ้ามีการปรับตัวลดลงนะคะก็ยังเป็นจังหวะในการเข้าซื้อแถวบริเวณ 1,200 เหรียญค่ะส่วนที่จุดที่แนะนำขายนะคะอยู่ใกล้ๆบริเวณ 1,250 ก็คือบริเวณ 1,246 เหรียญนะคะก็คือเป็นแนวต้านแรกที่แนะนำขายทำกำไรค่ะ
ค่ะ
โดยที่ในสัปดาห์นี้นะคะข่าวที่ยังต้องติดตามอยู่นะคะก็คือจะเป็นตัวเลขของฝั่งสหรัฐนะคะก็ยังเป็นประเด็นหลักอยู่ดีนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้โดยที่ก็จะมีตัวเลขที่เป็นไฮไลท์จริงๆนะคะก็จะอยู่ในช่วงวันพุธค่ะก็จะเป็นตัวเลข
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
การจ้างงานภาคเอกชนนะคะแล้วก็วันพฤหัสก็จะเป็นผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์แล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็นอัตราการว่างงานกับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรก็คือล้วนๆเนี่ยค่ะทั้งหมดก็จะเป็นตัวเลขของฝั่งตลาดแรงงานเกือบทั้งหมดเลยค่ะที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ของฝั่งสหรัฐค่ะ
อือฮึ ค่ะนะคะแต่ว่าถ้า เป็นทิศทางที่เราต้องตามแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวล่ะคะคุณมนแนะนำยังไงดีคะช่วงนี้
ค่ะสำหรับระยะยาวคือเราก็ยังไม่ได้มองว่าปีนี้ราคาทองคำกลับเป็นขาขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าโดยรวมเนี่ยค่ะคือเรามองว่าถ้าเราจำกันได้ตั้งแต่ที่เราคุยกันช่วงปลายปีที่แล้วและต้นปีนะคะว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยยังไงก็ตามเรามองว่าน่าจะเป็นราคาทองคำน่าจะขึ้นมาทำไฮหรือว่าขึ้นไปทำจุดสูงสุดในปีนี้ในช่วงไตรมาสแรกคล้ายๆกันกับแพทเทิร์นที่มีการทำไว้ปีที่แล้วนะคะโดยที่จุดสูงสุดปีที่แล้วเนี่ยค่ะอยู่ที่บริเวณ
อือฮึ ค่ะ
1,300 เหรียญนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองแล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะได้มีการค่อยๆปรับตัวลดลงเพราะว่าปีนี้เองสุดท้ายแล้วปัจจัยก็ยังเป็นในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐนะคะที่จะเป็นภาพของการทยอยขึ้นแล้วแต่ว่าจะมีการลดจำนวนครั้งลงมาหรือเปล่าแต่ว่าเราก็มองว่าก็ยังเป็นปัจจัยหลักที่ยังกดดันตัวราคาทองคำจากนี้ไปในช่วงกลางปีและปลายปีค่ะ
ค่ะได้ค่ะเห็นภาพชัดเจนขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะคุณมนนะคะคุณธิพานววัฒนทรัพย์จากทางด้านของ YLG Bullion and Futures นั่นเองนะคะก็เป็นประธานเจ้าที่บริหารให้มุมมองกันไว้ค่ะแนวรับสำคัญที่ทำงานได้ค่อนข้างดีและดีมาหลายช่วงเวลาที่ผ่านมาคือ 1,200 เหรียญด้วยกันนะคะขณะที่ใครจะเข้าไปรับใกล้ๆ 1,200 เหรียญต้นๆก็รับได้แล้วก็ไปขายทีที่ประมาณ 1,250 เหรียญด้วยกันนะคะความเหวี่ยงความผันผวนยังคงมีอยู่ค่ะเราไปดูกันต่อนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินที่น่าสนใจนะคะวันนี้มาจากบลจ.กรุงไทยและ Citibank ค่ะติดตามเลยค่ะ
Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่บลจ.กรุงไทยค่ะ กองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ FIF 86 เสนอขายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 มีนาคมนี้ เน้นการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศค่ะ ประเภท MTN ที่ออกโดย Emirates NBD PJSC เงินฝากประจำ Commercial Bank of Qatar QSC First Gulf Bank PJSC Qatar International Bank และ Union National Bank PJSC คาดผลตอบแทนอยู่ที่ 1.85% ต่อปีค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับ Citibank ค่ะ เปิดตัวบริการซื้อขายกองทุนรวมในต่างประเทศ เป็นตัวแทนขายให้กับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมต่างประเทศ 5 ราย คือ BlackRock Invesco PJ Morgan JP Morgan Schroder และ UBS ค่ะ เจาะเป้าหมายกลุ่มลูกค้าธนบดีที่ต้องการบริหารจัดการความมั่นคงและกระจายความเสี่ยงการลงทุนค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ
ค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินที่มีมาฝากกันเป็นประจำทุกๆวันนะแต่ว่าจะมีอยู่งานนึงค่ะที่จะมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะคะที่หาได้ยากในงานอื่นทุกปีนะคะงาน Money Expo เราจะไปตามภาคต่างๆค่ะเราไปที่พัทยามาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมหลายท่านบ่นเสียดายเมื่อไหร่จะลงใต้จะลงใต้กันแล้วค่ะอีก2สัปดาห์นะคะ11นะวันที่11มีนาคมนี้นะคะ11ถึง13มีนาคมศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไปจัด Money Expo ที่หาดใหญ่กันแน่นอนโปรโมชั่นดีๆเด็ดมีเพียบเริ่มต้นที่ทางด้านของ Yume Plus กันก่อนนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ค่ะเมื่อสมัครแล้วก็ยื่นเอกสารครบภายในงานรับฟรีของสมนาคุณตามเงินเดือนของผู้สมัครนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเงินเดือน 10,000 ถึง 19,999 รับ Monkey Cube Blanket นะคะเงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไปรับกระเป๋าล้อลาก GSP นะคะ รวมถึงถ้าชวนเพื่อนก็มีการให้เพิ่มด้วยนะคะก็เพียงแนะนำเพื่อนสมัครบัตรและยื่นเอกสารครบภายในงานแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนเพื่อนที่แนะนำด้วยรับฟรีทันทีค่ะบัตรของขวัญมูลค่า100 บาทสำหรับการแนะนำเพื่อนทุกๆ1ท่านรับเพิ่มครั้งที่1หมอนผ้าห่มยูเมพลัสสำหรับการแนะนำเพื่อนครบ3ท่านรับเพิ่มครั้งที่2กระเป๋าท็อตนะคะขนาด13นิ้วสำหรับการแนะนำเพื่อนครบ6ท่านส่วนสมาชิกเก่าค่ะเพียงแสดงสลิปกดเงินสดจากบัตรยูเมพลัส 3,000 บาทขึ้นไปต่อสลิปรับหมอนม้าน้อยฝันดีนะคะแล้วก็รับเพิ่มกระเป๋าน้องยูเมพลัสฟรีเพียงยื่นเอกสารขอปรับเพิ่มวงเงินภายในวันงานค่ะคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดยูเมพลัสแอปพลิเคชันนะคะเลือกรับฟรีกระเป๋าน้องยูเมะหรือตุ๊กตาน้องยูเมะได้นะคะนี่คือโปรโมชั่นจากด้านของยูเมพลัสนั่นเองค่ะและแน่นอนนะคะในงานก็จะมีงานสัมมนาดีๆและฟรีด้วยนะคะนอกเหนือจากบูธต่างๆที่จะขนกองทัพกูรูมานะคะจะมีสัมมนาค่ะ Power of Leverage นะคะเปลี่ยนความผันผวนเป็นกำไร 10 เท่าวันที่ 11 มีนาคมเวลา 2 โมงนะคะบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะที่เวทีกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้า Central Festival นะคะ วิทยากรค่ะ คุณปุณณวีจันทรขจรนะคะหรือโค้ชเป็กนะคะจาก Super Trader คุณนิติการวณิชจินดาพัฒน์นะคะโค้ชเจนจาก Super Trader สัมมนาคุยอะไรกันบ้างนะคะมีสูตรสำเร็จของความมั่งคั่งเก็งกำไรใน Set 50 แล้วก็ Single Stock ระบบการเทรด Derivative Warrant Income Strategy นะคะการสร้างกระแสเงินสด คุณผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งได้เบอร์โทรค่ะ 026900921 ถึง 22 นะคะ หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.moneyandbankingtv.com นะคะไปดูสัมมนาอีกตัวหนึ่งค่ะ จับหุ้นให้มั่นคั้นให้มีกำไรนะคะ 12 มีนาคม บ่ายโมงตรงถึง 4 โมงเย็นที่เวทีกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่ วิทยากรคุณกันทราลดาวันณอยุธยานะคะจาก Financial Cyrus คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ไอราคุณวิริยาราพรมรัตนะนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ RHB ประเทศไทยนะคะคุยกันตั้งแต่สร้างกำไรจากนโยบายการเงินที่แตกต่างค่ะวิกฤตน้ำมันเป็นจังหวะหรือเปล่าหรือต้องเอาตัวรอดยังไงนะคะผลกระทบลูกโซ่ประมูลดิจิตอลค่ะมาคั้นหุ้นเด็ดกันสำรองที่นั่งได้เบอร์เดิมเลยนะคะ 026900921 ถึง 22 หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.moneyandbankingtv นะคะ .com ส่วนตอนนี้ค่ะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้าดูกันต่อทิศทางหุ้นทิศทางเทรนด์ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการลงทุนค่ะ